ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ จะขอแนะนำ หมู่บ้านทุ่งมอกหมู่ที่สองตำบลเชียงบานนะครับครับวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่อง จะมีแผนที่เดินดินได้แนะนำนะครับเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับ ก็ บ้านทุ่งมอกถ้าเข้ามาจาก บ้านเชียงบานนะครับ บ้านเชียงบานหมู่สิบ ก็เข้ามาบ้านทุ่งมอกนี่จะผ่าน ป่าช่านะครับนับหนึ่งก็จะมีป่าชุมชนอยู่นะครับที่เป็นป่าที่สมบูรณ์แล้วก็ เข้ามาต่อไปก็จะเข้าเป็นบ้านโรงเรียนบ้านทุ่งมอกนะครับราชนุกูลก็เป็น แหล่งเรียนรู้ของชุมชนแล้วก็เป็น ที่ของนักเรียนนะครับที่ได้เรียนศึกษา จากวิชาการแล้วก็มา ภูมิปัญญาท้องถิ่นในหมู่บ้าน ที่นี้เข้ามาที่วัดทุ่งมอกนะครับจะ บ้านทุ่งมอกจะมีถนนอยู่เส้นเดียวนะครับภายในหมู่บ้าน ก็จะผ่านวัดทุ่งมอกวัดทุ่งมอกนี่จะมีสิ่งดีก็คือหนึ่งก็ท่านพระครูถาวรสันติเขต ท่านได้เป็น ครูที่มีคาถาเรื่องคาถาเรื่องเขียนยันนะครับ พื้นเมืองที่ เป็นความเชื่อของชาวล้านนาเฮานะครับท่านก็มีความรู้ความสามารถการชุดเทียนสะเดาะเคราะห์อย่างต่างๆครับที่วัดทุ่งมอก ก็อยู่ติดกันนะครับมาวัดทุ่งมอกนี่จะได้สิ่งเรียนรู้ที่หลายอย่างนะครับ หลังวัดทุ่งมอกก็จะเป็นโรงทอผ้าคือเป็นโรงทอ ผ้ากีกระตุกนะครับ ก็มีสมาชิกอยู่ประมาณสี่สิบห้าคนนะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ก็ศูนย์ทอผ้านี่เป็น ฝีมือการทอผ้าที่มีผลงานระดับห้าดาวของประเทศนะครับ แล้วก็ตรงข้ามกับวัดก็จะเป็นกลุ่มตัดเย็บนะครับกลุ่มตัดเย็บ เสื้อผ้าก็เป็นการแปรรูป ต่อยอดจากกลุ่ม ทอผ้านะครับ ก็มีกลุ่มปุ๋ยมักของหมู่บ้านก็โดยการนำของคุณเนรมิตใจกล้าเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับจะผ่านมา ที่นี่ขึ้นไปทางเหนือนะครับเข้าไปก็ ซอยเจ็ดนะครับเข้าไปจะมีดงแม่ยาอันนี้ก็เป็นที่เคารพนับถือของหมู่บ้านนะครับ ดงแม่ยานี่จะเลี่ยงกันทุกปีแล้วก็ ใครมีที่เคารพนับถือจะไปสอบไปเดินทางอย่างต่างก็ไปบน บอกกล่าวได้แล้วก็จะปกป้องคุ้มครองอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ก็ขึ้นไปทั้งนี่ก็ไป ก่อนจะถึง แยกจะข้ามสะพานไปทางอ่างทองก็จะมีศูนย์สาธิตการตลาดของหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการเรื่องศูนย์สาธิตการตลาด ก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับมีผลกำไรทุกปีก็มีเงินปันผลให้สมาชิกมาทุกปีก็ดำเนินการมาสิบกว่าปีนะครับ ก็จากศูนย์สาธิตการตลาดก็จะไปที่ซอยสิบก็จะมี แถบจุดหนึ่งก็คือเป็นดงเจ้าพ่อพญาคำ อันนี้ดงเจ้าพ่อพญาคำนี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านที่นับถือกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ทุก ปีนะครับขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดของทุกปีก็จะมีการบวงสรวงก็ดงเจ้าแม่เนี่ยแม่ย่าเนี่ยจะบวงสรวงก่อนหนึ่งวันนะครับนั่นนี่เป็นก็เครื่องเส้นอย่างนั้นก็เป็นไก่นะครับแต่ดงเจ้าพ่อพญาคำนี่จะบนหมูเป็นตัวนะครับ ลูกหลานเนี่ยชาวบ้านในชุมชนก็จะมา รวมตัวกันทำพิธีบวงสรวงนะครับ ทุกปี ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ต่อไปก็ขึ้นไปทางเหนือก่อนนะครับนี่ก็จะมีฝายฝายโครงการพระราชดำริคือฝายปูยานะครับที่ อยู่ที่ซอยสิบนะครับอันนี้ก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเป็นโครงการพระราชดำริ ก็แก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งอย่างต่างๆนะครับก็เรื่องบ่อน้ำตื้นแล้วก็ใจในการเกษตร ได้ขอ ในหมู่บ้านจะมีหมอชาวบ้านหรือปราชญ์ชาวบ้านทั้ง การ เป็นหมอปี ปีหมอเป่ารักษาโรคนะครับก็เป็นคาถาอย่างนี้สมัยก่อนนะก็ยังมีอยู่นะครับก็อนุรักษ์ไว้ก็มี นายคำแสงใจกล้านะครับอันนี้ก็เป็น ที่เชื่อถือของคนสมัยเก่านะครับแต่ก็ใจได้อยู่ทีนี้ขอมาทางข้ามไปทาง กลับมานะครับออกไปทางตำบลอ่างทองก็จะข้ามไปทางซอย เข้าไปที่จะมีพี่น้องทั้งอีสานนะครับไปอยู่อยู่ประมาณ ห้าสิบครัวเรือนนะครับ ก็มีที่คนที่ทำ ภูมิปัญญาด้านต่างๆหลายด้านนะครับก็มีโรงเพาะเห็ดเห็ดนางฟ้านะครับก็ทำมา เป็นสิ่งเรียนรู้ที่ไปศึกษาได้นะครับก็เป็นอาชีพที่มั่นคงของสองสามครอบครัวในหมู่บ้าน และมี กลุ่มอาชีพมันก็คือทำเมื่อมีกลุ่มเลี้ยงไก่ไก่ชนนะครับก็มีหมู่ อะไรกลุ่มก็สร้างซุ้มสารซุ้มไก่นะครับ ขายก็เป็นรายได้เสริม ก็มีเข้ามาทางซอยซาวนะครับซอยเข้าไปทาง ก็มีวัดป่าสมุนไพรนะครับวัดป่าทุ่งหมอกสมุนไพร คือตัวบอกนี้มีสอง ประเพณีนะครับก็มีอีสานก็มีลื้อก็เลยอีสานก็เปิดมาสร้างวัดแห่งแต่นี่ก็ได้ประกาศเป็น เป็นขึ้นทะเบียนเป็นวัดนะครับจากกรมศาสนานะครับก็มีป่าชุมชนที่สมบูรณ์อยู่ใน อนุรักษ์กันไว้ที่วัดป่าสมุนไพรนะครับ ก็มีแห่งกลุ่มก็คือ มีภูมิปัญญาที่ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ทันทีก็คือการทำแคบหมูนะครับนี่ก็ส่งขายทั่วภาคเหนือเหมือนกันนะครับ ของคุณสมศรีสัญญาเคือนนะครับนี่ก็ทำแคบหมูอยู่ที่ ซอยเสาเอสนะครับตรงข้ามอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่แนะนำที่แหล่งเรียนรู้ของบ้านทุ่งมอกนะครับ ก็ขอเชิญมา เยี่ยมมาชมได้นะครับพบศึกษาเรียนรู้ได้ที่บ้านทุ่งมอกหมู่สองครับผม